เอ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะกลุ่ม GE ของเรานะคะ กลุ่มที่ 7 วันนี้เราจะมาพูดถึงโครงการขึ้นขึ้นลงลงของพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะว่า ป้ายรถเมล์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพจะแออัดแค่ไหน ไปเลยค่ะ
เธอเห็นก็ฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง
เฮ้ย ไม่มีน้ำใจเลย
โหอะไรอยู่เนี่ย
อย่าทะเลาะกันน้องทีหลังขึ้นเบาๆรับกันขึ้นใจเย็นใจเย็น
ลุงบ่นอะไรเนี่ย มึงพูดอะไร
อ่า
คิดว่าไม่ได้หรอกครับ
จากที่ผมคิดนะครับ ผมว่า ไม่ได้ครับ
ไม่สำเร็จครับ
สำเร็จแน่นอนค่ะ
เพราะว่าคนเรามีความเห็นแก่ตัวขาดความรับผิดชอบ เห็นแก่ตัวเอง ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ยังไงก็ไม่ได้หรอกครับ โลกเรายิ่งโตยิ่งอยู่ยาก แค่นี้นะครับ จบ
เหตุผลนะครับ ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ครับ ว่าทำไมถึงไม่ได้ ผมไม่อยากพูดอะไรมาก ขอบคุณครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความเคยชินหรือว่าของแบบนี้มันต้องอยู่ที่จิตสำนึกอะค่ะ ซึ่งคนเราก็เปลี่ยนจิตสำนึกถ้าจะให้เกิดจิตสำนึกมันก็ยากอะค่ะ คงไม่สำเร็จอะค่ะ เพราะอะไร
เพราะว่า งานนี้เป็นงานที่เพื่อนๆทำจริงจังมากค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนนะคะก็จะเคยชินกับการที่ขึ้นรถรางแล้วก็ไม่ต่อแถวกัน ตัวดิฉันเองก็ไม่ต่อแถวเหมือนกัน ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากที่พวกเราได้ไปสรุปปัญหาของในมอกรุงเทพมานะคะ เราก็ได้ปัญหามา 3 ข้อด้วยกันก็คือ เด็กนักศึกษาเล่นอินเทอร์เน็ตเวลาขึ้นรถนะคะแย่งกันขึ้นเล่นกันขึ้น แล้วก็เหมือนกับรีบด้วยรีบไปเรียนนะคะ แล้วก็ อัตราการเสี่ยงมีประมาณ 90% นะคะ ก็อยากให้นักศึกษามีสมาธิในการขึ้นรถมากกว่านี้นะคะค่ะ
You and I go.